ทหารเมียนมากองพัน 135 ค่ายผาซองเนี่ยซึ่งเป็นฐานย่อยส่วนหน้าแตกพ่ายให้กับกองกำลังผสมคาเรนีหลังจากถล่มกดดันกว่า 3 เดือนค่ะ มีแหล่งข่าวผู้นำระดับสูงนะคะวันนี้กองกำลังกะเหรี่ยงคาเรนี KA เนี่ยเปิดเผยถึงผลสำเร็จจากการโจมตีค่ายทหารเมียนมากองพัน 134 135 เมืองผาซอง โดยเมื่อวานนี้ทางกองกำลังผสมสามารถยึดค่ายส่วนหน้าของทหารเมียนมาได้ 1 ค่าย แล้วก็ส่งผลให้กำลังใจของทหารคาเรนีกองกำลังผสมฮึกเหิมเพิ่มอีกหลังจากมีการสนที่กำลังเพื่อขับไล่ทหารเมียนมากองพันดังกล่าวออกจากพื้นที่เมืองผาซองค่ะ การยึดค่ายส่วนหน้านี้เนี่ยที่มีชื่อว่าค่ายอโซปาเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเกือบบ่าย 2ของวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาหรือเวลา 13:50 น.กองกำลังผสมเนี่ยประกอบด้วยกองกำลัง KA KNSA KNDF แล้วก็มีทีมสไนเปอร์ ไปโจมตีค่ายส่วนหน้าของกองพัน 135 ตั้งแต่เวลา 10 โมง ครึ่งนะคะจนกระทั่งบ่ายโมง 50 ทหารเมียนมาในค่ายนี้ก็ต้องหนีถอยออกไปจากค่ายส่วนหน้าและทางกองกำลังผสมก็เข้าเคลียร์พื้นที่ยึดไว้เพื่อเป็นฐานที่มั่นในการโจมตีค่ายใหญ่ของทหารเมียนมาที่เมืองผาซองต่อไป ทีนี้ชัยชนะของกองกำลังผสมคาเรนีดังกล่าวเนี่ยก็เรียกว่าส่งผลกระทบ ต่อขวัญกำลังใจของทหารเมียนมาในค่ายเมืองผาซองอย่างมากก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเมื่อ 10 พฤษภาคม 2567 ค่ะทางกองบัญชาการทางยุทธศาสตร์บลาแคะก็จัดส่งอาวุธกระสุนแล้วก็ระเบิดให้กับทหารเมียนมาค่ายผาซองโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ทิ้งร่มบรรจุยุทธภัณฑ์ airdrop ลงสู่พื้นที่กำหนดเป้าหมายเป็นความลับให้กับทหารเมียนมากองพัน 135 ค่ายผาซองจำนวน 2 จุดนะก็ไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนไรเฟิลระเบิดอินากาลูกระเบิดนะคะ มีกระสุนปืนไรเฟิลด้วยนะคะแล้วก็มีระเบิดแบบเหยียบนะคะมีกระสุนปืนกลต่อสู้อากาศยานด้วยค่ะ
ครับ อย่าง เรื่องนี้เมื่อวานเนี่ยที่เรานำเสนอไปว่ามีข่าวออกมาว่ากองทัพของเมียนมาเนี่ยยิงถล่มเข้าไปในหมู่บ้านทำให้มีประชาชนพลเรือนเนี่ยเสียชีวิตมากมาย ล่าสุดรัฐบาลเขาออกมาปฏิเสธครับว่าข่าวนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากกลุ่มกบฏ คือเมื่อวานนี้ครับสำนักข่าวอิราวดีรายงานว่ากองกำลังเสือดำมายินจานฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเมียนมาในอำเภอมายินจานกล่าวหากองทัพรัฐบาลว่ายิงปืนเข้าใส่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งกำลังถูกกองกำลังประชาชน PDF บุกโจมตีเพื่อยึดครองเมื่อสัปดาห์ก่อน จนเป็นเหตุให้มีชาวบ้านเสียชีวิตถึง 32 ศพ ตามการเปิดเผยของ PDF นักรบของพวกเขาในมยินจานเนี่ยรวมตัวกันโจมตีหมู่บ้านซอน ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกองกำลังกลุ่มปยูซอทีฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลทหาร ก่อนที่เรือของกองทัพ ซึ่งกำลังลาดตระเวนในแม่น้ำอิราวดี จะยิงปืนใหญ่เข้ามาในหมู่บ้าน จนมีพลเรือนเสียชีวิต 32 ศพ ก็ผู้ชาย 17 ผู้หญิง 15 กองกำลังเสือดำระบุว่าเรือของกองทัพยิงปืนใหญ่ขนาด 60 มิลลิเมตรเข้าใส่หมู่บ้านซอน หลังจากนักรบของกลุ่ม PDF โจมตีได้ไม่นานครับ ด้านรัฐบาลทหารเมียนมาก็ออกมาปฏิเสธคำกล่าวหานี้ในทันที โดยโพสต์ผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของกองทัพ กล่าวหากลับว่าเป็นกลุ่ม PDF ที่ยิงอาวุธหนักและอาวุธเบาเข้าใส่หมู่บ้าน จนทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตถึง 32 ศพ และบาดเจ็บอีก 14 คน โอ้โห เป็นคนละเรื่องเลย แต่ฝ่าย PDF ก็ออกมาตอบโต้ทันที กับโพสต์ของรัฐบาลว่าไม่เป็นความจริง พร้อมอธิบายว่าสมาชิกของ PDF เนี่ยพยายามช่วยชาวบ้านที่หมู่บ้านซอนหนีจากกระสุนปืนและปืนใหญ่ ขณะที่กลุ่มเสือดำโพสต์คลิปวิดีโอ อ้างว่าเป็นภาพนักรบของ PDF กำลังช่วยชาวบ้านไปยังที่ปลอดภัย และใช้จักรยานยนต์ขนส่งผู้สูงอายุออกจากหมู่บ้านด้วย ทั้งนี้หมู่บ้านซอนเนี่ยตั้งอยู่ระหว่างเมืองมยินจานและเมืองหง่าซูน และเป็นฐานที่มั่นสำคัญที่ใหญ่ที่สุดของกลุ่มปยูซอทีในอำเภอมยินจาน โดยกองกำลังฝ่ายต่อต้านโจมตีหมู่บ้านแห่งนี้ในเวลาประมาณ 5:00 นของวันที่ 9 พฤษภาคม และยึดได้ใน 4 ชั่วโมงต่อมา และมีสมาชิกกลุ่มปยูซอทีถูกสังหาร 5 ศพครับ ชาวบ้านของหมู่บ้านซอนเป็นผู้สนับสนุนกองทัพมาโดยตลอด โดยประชากรส่วนใหญ่ลงคะแนนโหวตให้พรรค สามัคคีและการพัฒนาหรือว่า USDP ของกองทัพ และพรรคสันนิบาตแห่งชาติ เพื่อประชาธิปไตยขององซานซูจีก็แพ้การเลือกตั้งที่หมู่บ้านแห่งนี้มาตลอด ก่อนที่กลุ่มปยูซอทีจะเข้าควบคุมหมู่บ้านแห่งนี้หลังการรัฐประหารเมื่อปี 2564 ครับ
ในขณะเดียวกันนะฝั่งของบ้านเราเองนะคะทางรัฐบาลเนี่ยไปตรวจด่านสิ่งของแล้วก็หารือกับเอกชนเพื่อยกระดับขนสินค้าไปประเทศเพื่อนบ้านเมื่อวานนี้นี่
ครับ
ก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะท่านสุทินคลังแสงนะคะแล้วก็ ท่านมาริศเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคนปัจจุบันนะคะ กับพร้อมคณะเนี่ยลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดผ่อนปลนพิเศษด่านสิงขรม.ต่องชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อติดตามศักยภาพหวังเป็นอีกทางเลือกในการขนส่งสินค้าจากไทยไปที่กรุงย่างกุ้งนอกเหนือจากจุดผ่านแดนแม่สอดเมียวดีด้วยนะ
ครับ
ซึ่งจุดผ่อนปลนตรงนี้เนี่ยปรากฏว่าไปดูมูลค่าการค้าชายแดนปี 66 เนี่ยสูงเป็นอันดับ 3 รองจากแม่สอดเมียวดีด้วยนะคะแล้วก็ลงพื้นที่ครั้งนี้นี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศหรือว่า ท่านมาริศเนี่ยก็ได้รับฟังปัญหาศักยภาพของด่านจากทุกภาคส่วนรวมถึงภาคเอกชนด้วยนะคะ การลงพื้นที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศมาริสเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการทำงานโดยให้ความสำคัญกับมิติเศรษฐกิจนอกเหนือจากการทูตโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจชายแดนนั่นเองเนี่ยก็เรียกว่า
ครับ
ลงพื้นที่ไปพูดคุยทั้งสองกระทรวงนะทั้งกลาโหมแล้วก็ต่างประเทศนั่นเองค่ะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ